วันนี้มาหาปลาแล้วก็มากินข้าวป่า มีก้อยปลา มีตำบักแตง แล้วก็มีปลาเผา ดูบรรยากาศกินข้าว นี่นะคะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ หาปลาเสร็จแล้วก็มาเผาปลา แล้วก็มาลาบปลา นี่นะคะ น่าแซ่บ หิวมากตอนนี้ ไปลูกกินข้าวน่ะ มีปลาเผาด้วย มีปลาเผา มีส้มตำ คุณยายตำแตง ตำแตงกินกับปลาเผา นี่ มีปลาเผา มีตำแตง มีลาบปลา มาเด้อจ้า มากินข้าวป่า นี่มาตรงนี้ นี่นะคะ ลาบปลาหามาสดๆ แล้วก็ตำแตง
เงินกูรวยลงผุนนึง
กินไปแล้วก็จะหัวทิ่ม นี่นะคะ มานะคะ FC ของคุณยายมากินข้าวป่า นี่นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็จบไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ